นี่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แต้วกับน้องอลันจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศสวยๆของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ประเทศเบลเยียม เป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดน สาม ประเทศระหว่าง เบลเยียม เยอรมัน และลักเซมเบิร์ก ในอดีตหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวนาและชาวสวน ส่วนใหญ่จะทำเป็นอาชีพฟาร์มเลี้ยงวัว เลี้ยงแกะ และปลูกพืชต่างๆ พื้นที่รอบล้อมหมู่บ้านเป็นภูเขา เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมากๆค่ะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศสค่ะ วันนี้แต้วได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิดของย่าค่ะ ย่าเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนบ้านของย่าก็เลี้ยงวัวค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยงวัว แต่ว่าพอโอป้าโอม้าหรือว่าพ่อกับแม่ของย่าค่ะเสีย จากนั้นก็ไม่ได้ทำต่อนะคะ จากบ้านแต้วขับรถมาใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปขี่รถแทรกเตอร์และเดินชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านด้วยกันค่ะ
ทาทั่ว
ไปขี่แทรกเตอร์
ที่เธอที่
กับอลัน
กันลาลัน ครับ
สติง
ไม่เอา โอ้แม่
ครับ
ฮัลโหลสวัสดี
<laughs> เดี๋ยวเราไปขี่แทรกเตอร์กันเนาะ
Yeah. Oh, please stop.
โอเค
Hello. Hey, what's that tattoo hang on?
บ๊ายบาย หัวเราะให้ฟังหน่อย อลันหัวเราะให้ฟังหน่อย หัวเราะให้ฟังหน่อยเร็ว
นิ่ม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 
อลันดู
เอ้ยได้นี่บูเว โอเคจ้าดู
ถ่ายวิดีโอไปเลยนะคะ
อลัน หัวเราะให้ฟังหน่อย
Nein, der kein Hallo.
มาชมฟาร์มวัวครับ
Hallo.
แล้วมาถ่ายให้เห็นไอ้นี่
วัวสวยไหมลูก
Ja, ja, ja.
วัว วัวร้องยังไงลูก
Uh.
เขาจะไปทางนู้นลูก โอ้มีวัวด้วยอลัน
Der Familie Vertatua. Da kann das Hänger schon. Hallo! Hallo, hallo.
อุ๊บ อู้อลันมีรถบัสมาด้วย รถโรงเรียน ดูแมวสิ <laughs> แม่อยากเล่นกับอลันเหรอลูก
Komm.
<laughs>
Komm.
เอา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  ครับเมียวเมียวเมียว โอ้ยแมวขี้อ้อนจังเลย <laughs> เอา <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไม่ใช่ <laughs> อลันร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เพลงอะไร งัดทางงัด อะไรอีก เพลงอะไรอีก
So.
รถโรงเรียนนะ
Hi.
มีคนมารับเขา
Ja. ถ้าคุณรักชนฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้อาหลานด้วยครับ อีกครับบ๊ายบาย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
การรับชม
อาการเวง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
การรับชม การรับชม
การรับชม。